โค้ชครับเพื่อนเล่น free weight ไม่ได้จับเล่น machine หมดจะเสียโอกาสไหมครับ หรือว่าให้ฝึก free weight ด้วยดีครับ
ถ้าฝึก free weight ไม่ได้ฝึก machine ไปก่อนได้ครับ อย่าเพิ่งไปซีเรียสอะไรมากครับ จากประสบการณ์แล้วกันเนาะนะครับ ถ้าเกิดว่าผมนะส่วนตัวผมนะ ถ้าเกิดผมเจอคนที่ไม่มีทักษะเรื่องของการใช้ตัวของ free weight เลย ไม่มีทักษะเรื่องของการควบคุมกล้ามเนื้อเลย คือแบบสะบัดยิ่งแบบเหมือนแกว่งไปหมดเลยนะครับ
<laughs> อ่า
ส่วนใหญ่ผมพาเข้า machine ก่อนนะครับ พาเข้า
ค่ะ
machine จนกระทั่งเขามีความแข็งแรงเพิ่มเติมขึ้นมาแล้วนะครับมีความทนทานเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ
อืม
ควบคุมการเคลื่อนไหวได้ ควบคุมจังหวะได้ เราจะเห็น เราจะเห็นเพื่อนเราแข็งแรงขึ้นนะครับ เราจะเห็นเพื่อนเรานิ่งขึ้นนะครับ เราจะเห็นเพื่อนเรายกได้หนักมากขึ้นนะครับพอถึงจุดจุดหนึ่งครับผมเขาจะมีความมั่นใจมากขึ้น แล้วก็แน่นอนว่าตัวของกล้ามเนื้อของเพื่อนของเราเนี่ยนะครับ มันจะมีตัวของโครงสร้างนะครับที่มั่นคงมากขึ้นนะครับพอเวลาที่เราจับเขานะครับมาเล่น free weight เขาจะสามารถ control ได้ดีขึ้น ควบคุมมันได้ง่ายมากขึ้นอืมนะครับเพราะงั้นเริ่มจาก foundation ง่ายๆก่อนก็คือตัวของ machine ได้ครับไม่เป็นไรครับผม แล้วก็เราเราค่อย introduce เขาเข้าสู่ตัวของการฝึกแบบ free weight
ก็คือไม่ต้องรีบเนาะดูว่าเพื่อนพร้อมหรือยัง
ไม่ต้องรีบครับในในโลกใบนี้มันไม่มีคำว่าผิดคำว่าถูกครับ
อืม
แน่นอนว่าการฝึกพวก free weight เนี่ยเป็นอะไรที่มีประโยชน์มากๆอยู่แล้ว กล้ามเนื้อรายล้อมทำงานดีกว่า แกนกลางลำตัวทำงานร่วมด้วย เผาแคลอรี่ได้มากกว่า แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ไม่เป็นอ่ะทำไม่เป็นหรือว่าทำแล้วมันมีอันตรายก็ไม่ควรเสี่ยงบาดเจ็บครับ
เสี่ยงบาดเจ็บ อืม
เนาะ